สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับตัวปั๊มเพลาลอย เอ คิว เอ็กซ์ นะครับ ขนาดท่อ สอง นิ้วนะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้นะครับ เขานะครับ คอนเซ็ปต์ก็คือที่ผม ประกอบมานะครับที่จำหน่ายกับเพื่อนๆก็คือว่าเราจะ ให้ใช้นะครับแผงน้อยที่สุดนะครับก็คืออย่างในวิดีโอนี้นะครับ ใช้กับแผงหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์หนึ่งแผงนะครับ ซึ่งได้จัดจำหน่ายให้กับพี่น้องนะครับ เกษตรกรนะครับทั่วประเทศนะครับจัดส่งถึงบ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีข้อดีดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ พกพาเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้จะมีความแรงที่ที่มากนะครับเนื่องจากว่า ตัวกล่องของเขาฉลาดขึ้นนะครับ อ่ามาดูแผงก่อนนะครับที่เราทดสอบนะครับ เราใช้แค่แผงหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์แผงเดียวนะครับ จากที่เพื่อนๆได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ คือ ในคอนเซปต์ของผมเนี่ยก็คือจะทำมาให้กับพี่น้องที่ประหยัดแผงนะครับใช้กับแผงสามร้อยวัตต์ขึ้นไปหนึ่งแผงนะครับ แต่ผลพลอยได้ก็คือว่า กล่องที่เขาฉลาดขึ้นนะครับเขาสามารถรับแผงเล็กๆนะครับหนึ่งแผงนะครับได้นะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆเพราะหลายท่านเนี่ยก็จะมีแผงเล็กๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ อ่าอันนี้ก็จะมี volume ปรับนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้นะฮะสนุกเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆส่งไกลนะฮะถึงร้อยเมตรเลยนะครับโดยที่น้ำเต็มท่อนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้นะครับเรามาชมกันเลยครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานนะครับตามแดดนะครับอันนี้ต่อกับแผงสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์หนึ่งแผงนะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้นะครับ เรานะครับ สร้างมานะครับเพื่อจะให้เหมาะกับ ประหยัดแผงนะครับ นอกจากเครื่องจะมีราคาถูกแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆจะเซฟนะครับค่าแผงไปได้เยอะเลยนะครับ อันนี้นะครับลองมาดูความแรงนะครับลองเปรียบเทียบกับ คลิปต้นๆของวิดีโอนะครับเมื่อสักครู่หนึ่งแผงอันนี้สองแผงอนุกรมกันนะครับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์สองแผง มาดูนะครับ น้ำออกสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ครับก็ เวลาก่อนซื้อปั๊มนะครับให้เพื่อนๆถามนะครับคนขายก่อนเลยนะครับว่าเป็น brushless ไร้แปรงถ่านหรือไม่นะครับเพราะว่า brushless เนี่ยจะมีความได้เปรียบนะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นในภาพแล้วใช่ไหมฮะว่า ใช้แค่แผงเดียวนะครับก็ได้เยอะแล้วอันนี้ผมลองที่สองนะครับ เพราะว่าปั๊มสองแรงแปรงถ่านนะครับตัวนี้ชนะนะครับชนะอะไรบ้างครับ หนึ่งราคาถูกกว่านะครับ สองนะครับใช้แผงน้อยกว่านะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับว่าทำไมเขาถึงได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว brushless นะครับ Max Sky นะครับของแท้นะฮะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับ brushless ในท้องตลาดนะครับที่มีราคาถูกยังไงบ้างมาดูกันครับ นะครับ ทางซ้ายนะครับจะเป็นกล่องนะครับ ฉลาดขึ้นนะครับของทาง Max Sky นะครับของแท้ซึ่งรับไฟ สิบห้าถึงห้าสิบ โวลต์นะครับส่วนขวามือเห็นไหมฮะ รับได้แค่ สิบเจ็ดถึงสี่สิบ โวลต์เองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Max Sky นะครับตัวกล่องตัวนี้เนี่ยสามารถรับแผงได้สูงสุดถึง สี่ร้อย วัตต์เลยครับ ทำให้น้ำของเพื่อนๆเนี่ยนะครับปั๊มนะครับ น้ำออกมาสวยๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ดังนั้นนะครับ brushless นี่ก็มีขายตามท้องตลาดมากมายมีหลายเกรดนะครับ อันนี้นะครับเป็น Max Sky ของแท้เลยนะครับเกรด A นะครับ ซึ่งมันต่างกันตรงนี้แหละครับหลายๆคนถามมาเอ๊ะทำไมมันมีหลายยี่ห้อหลายแบบมีถูกมีแพงนะฮะ จริงตัวนี้เองก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นโรงงานที่ มีคุณภาพนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับถึงเป็นหัวใจนะครับตัวนี้เป็นกล่องควบคุมนะครับเป็นเหมือนกับว่าสมองกลของเขานะครับ นะเพื่อนๆลองดูอีกทีนะฮะ เวลาซื้อกล่องนะครับพยายามเอาเลือกที่รับ โวลต์ได้สูงๆเลยนะฮะอย่างตัวนี้ได้ถึงห้าสิบโวลต์นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สิ่งที่เพื่อนๆหลายหลายท่านนะครับชอบเลยนะครับก็คือว่าเขาสามารถส่งได้ไกลนะครับอันนี้ก็คือว่าผมมีเทปนะครับ ซึ่งยาวแค่ประมาณร้อยเมตรนะครับที่จริงมันไปได้ไกลกว่านี้นะฮะแต่ว่าซื้อมาก็คือมันมี limit ตรงนี้มันขดหนึ่งมันมีร้อยเมตรนะฮะเดี๋ยวไปชมครับที่ตัว ปลายสายนะครับ เพื่อนๆชมดูนะครับ เห็นไหมครับน้ำเต็มท่อนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อแผงสี่แผงหกแผงนะครับ เพราะว่าอันนั้นนะครับ ตัว มอเตอร์ที่มีแปรงถ่านนะจะเสียเปรียบนะครับต้องใช้แผงเยอะนะครับสี่แผงหกแผงอันนี้แผงเดียวครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาทักมาในไลน์นะครับเพื่อสอบถามนะครับได้เลยครับซึ่งราคาไม่แพงนะครับราคาถูกแล้วก็ประหยัดแผงด้วยอย่างที่กล่าวไปนะครับ ครับก็จัดส่งทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการของราคาประหยัดแต่เป็นของดีมีคุณภาพนะครับ มีการรับประกันนะครับ ครับ ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ